เริ่มต้นขายออนไลน์ยังไงให้ปังแบบไม่หลงทาง วันนี้เรามี สาม เทคนิคมาฝากกันแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์กันไปด้วยนะคะ ค่ะแน่นอนยุคนี้นะคะ หลายคนนะคะสนใจในการที่จะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ สมัยนี้คุณจะออกมาโพสต์ขายของเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะคะ คุณจะต้องมีการสร้างตัวตนมาก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมี สาม เทคนิคนี้มาฝากนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเริ่มต้นขายออนไลน์แบบไม่ต้องหลงทางข้อแรกนะคะ ไม่ว่าคุณจะโพสต์ในแพลตฟอร์มใดจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok Twitter YouTube นะคะ สิ่งที่คุณเริ่มต้นนะคะ คุณต้องให้ก่อนที่คุณจะขายค่ะ คืออย่าเพิ่งขายอ่ะในช่วงแรกก่อนที่จะมีคนติดตามนะคะ คุณจะต้องให้ค่ะ ไม่ว่าจะให้ความรู้ในสิ่งที่คุณรู้นะคะ ให้กำลังใจ ให้แรงบันดาลใจ ให้ในสิ่งที่คนเห็นอ่ะเขาอยากรับรู้นะคะ เพราะว่ามันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้าของเรานะคะ แล้วก็สร้างตัวตนให้กับเราด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เวลาคุณขายของนะคะ คุณขายยังไม่ได้ คุณอย่าโทษที่ลูกค้านะคะ คุณอย่าออกมาไลฟ์หรือออกมาพูดว่า โอ้โห เนี่ย ราคาของแค่ชิ้นไม่กี่บาทเนี่ยดีกว่าคุณไปซื้ออย่างอื่น ไม่คุ้มค่าอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ การที่คุณโพสต์หรือคุณไลฟ์อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการโทษลูกค้าจริงๆอ่ะ ลูกค้านะคะ เขาไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาจะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรคุ้มค่าหรอก แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่ขายเขาน่ะทำให้เขารู้สึกเชื่อมั่นที่เขาจะซื้อของได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในตอนนี้อย่ามัวโทษลูกค้านะคะ ให้เราดูที่ตัวเองว่าเราอ่ะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ามากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะมาซื้อกับเราค่ะ และข้อที่สามนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการเริ่มต้นขายออนไลน์ก็คือคุณนะคะจะต้องทำเป็นประจำทุกวัน คุณเคยโพสต์ให้กำลังใจ คุณเคยโพสต์ให้ความรู้ คุณต้องทำเป็นประจำค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ลูกค้าก็จะมองว่าคุณน่ะไม่ได้ทำจริงจัง แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ ทำให้เขาไม่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สาม ข้อนี้สำคัญมากๆ ในการที่จะเริ่มต้นขายออนไลน์แบบไม่ต้องหลงทางนะคะ